นายหน้า TikTok เคลียร์ชัด เชื่อม seller ต้องรู้ดูคลิปนี้ให้จบก่อนทำนายหน้า ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด มีเพื่อนๆถามกันเยอะแยะมากมายเรื่องของการทำ seller ด้วยการทำนายหน้าด้วย seller เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมีข้อสรุปเนี่ยประมาณ สิบ ข้อนะที่ผม list เอาไว้นะครับ ก็ใคร ไม่รู้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆของเราด้วย โอเคไหมอย่าลืมแชร์นะเป็นสาธารณประโยชน์นะครับอ่ะอันดับแรกเลยข้อที่หนึ่งส่วนใหญ่หลายๆคนถามว่ามันจะผิดกฎชุมชนนะ ในระบบของ TikTok เนี่ยการสมัคร seller เนี่ยก็คือการทำร้านค้าทั่วไปใช่ไหมครับ คุณก็สามารถทำเปิดร้านค้าได้ แล้วก็ทำร้านค้าแบบนายหน้าเนี่ยได้หนึ่งร้านค้านะครับ ไม่ได้ผิดกฎเขาไม่ได้เขียนไว้ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าผิดกฎนะครับ ถามเขาว่ากฎชุมชนเขียนไว้ตรงไหนว่าห้ามใช้ seller ทำนายหน้า นะครับ เพราะว่าในระบบของ TikTok เนี่ยไม่ได้มีเขียนไว้นะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ผิดกฎชุมชนนะครับ ข้อที่สองนะครับ มีหลาย ๆ คนถามว่านะครับเนี่ยพอเชื่อม seller แล้วสินค้ามันไม่โชว์ที่ หน้าตะกร้านะครับของเราแต่ว่ามันไปโชว์ที่ showcase แทน เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยการสมัครของเราเนี่ยนะครับมันเป็นการสมัครแบบ official account นะครับเป็นบัญชีแบบทางการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณสมัครเสร็จแล้วหน้าโปรไฟล์คุณเนี่ยมันจะมีแต่ตะกร้า แต่รูปสินค้าเนี่ยมันจะไม่โชว์ใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจริง ๆ แล้วถึงมีมีตะกร้าหน้าโปรไฟล์เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่ทำคลิปรีวิวสินค้า ก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดี เพราะการนำส่งนะครับ หรือว่าการจะขายสินค้าของเรานั้น เราจะต้องทำคลิปนะครับ ไม่อย่างนั้นก็ขายของไม่ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสครับว่าจะมีสินค้าไม่มีสินค้าซีเรียสว่าเราเนี่ยสามารถที่จะนะครับใส่ตะกร้าหรือปักตะกร้าลงไปในคลิปวิดีโอได้หรือเปล่า เพื่อทำการรีวิวแค่นั้นเองนะ อันนี้คือข้อที่ สอง ข้อที่สามนะครับ อันนี้ถามเยอะมากคือ พอมีเพื่อนครบ หนึ่งพัน แล้วเนี่ย เรายกเลิกได้ไหม ก็บอกได้เลยว่ายกเลิกได้ปกติ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เพื่อนต้องรู้คือ ในในระบบเนี่ย คุณทำ seller มานะครับ คุณสมัครนายหน้าด้วย seller มา ในในหน้าของคุณในตะกร้า shop ของคุณเนี่ย มีการละเมิดนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คะแนนหรือเปล่า อ่า ก็คือในตะกร้า shop นั่นเอง ไอ้ตรง health อะ healthy เอยอะไรเอยตรงนั้นอะถ้าของใครในรอบในรอบ สามสิบ วันถึง เก้าสิบ วันเนี่ย ไม่มีการละเมิด คุณก็กดยกเลิกนะครับ การเชื่อมโยงได้ถ้ามีเพื่อนครบ หนึ่งพัน แต่ถ้าเกิดว่ามีการละเมิดนะครับ แม้แต่คะแนนเดียว คุณต้องรอให้ครบ เก้าสิบ วัน เพื่อคะแนนขึ้นมาเป็นศูนย์ก่อน จากจากศูนย์เนี่ยนะครับ นับไปอีก สามสิบ วันนะครับ ก็ประมาณ ตีซะถ้าเกิดว่าคุณทำผิดหรือว่าคุณละเมิดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน คุณก็จะกดยกเลิกได้ อันนี้คือตามระบบของเขานะ เพราะว่าการที่คุณละเมิดเนี่ยคุณจะโดนคุณคะแนนคุณจะ rerun กลับมาเป็นศูนย์ได้เนี่ยต้องใช้เวลา เก้าสิบ วันอย่าลืมนะ เก้าสิบ วัน คราวนี้ผมนับเผื่อไปให้อีกเพื่อ clean ช่องนะอีก สามสิบ วันก็เลยรวมเป็นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับแต่ถามว่ามีผลไหมก็ถ้าเราไม่กดยกเลิกอะไรก็ไม่ได้มีผลเพราะอย่างที่บอกอยู่ที่การรีวิวเนาะเพราะฉะนั้นยกเลิกได้คะแนนต้องไม่ ต้องไม่มีคะแนนละเมิดแค่นั้นเองนะครับนี่ข้อที่สามข้อที่สี่นะครับยกเลิกแล้วนะครับกลับมาเชื่อมใหม่ได้ไหมนะครับยกเลิกแล้วเนี่ยนะครับ ยกเลิกแล้วผิดกฎกลับมาเชื่อมใหม่ได้ไหมนะครับตรงนี้เนี่ย เรายกเลิกได้นะครับเราเอากลับมาเชื่อมใหม่ได้นะครับแต่แต่นะจะมีผลตรงนี้ครับก็คือถ้าคุณยกเลิกนะครับ ต่อกันสามครั้งต่อกันสามครั้งนะจะทำให้คุณเนี่ยนะครับเป็นบัญชี แบบ Official ถาวรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยกเลิกนะครับ อย่ายกเลิกสามครั้งติดกัน ก็คือไม่เคยไม่เกินสามครั้งอ่ะถ้าเกินสามครั้งเมื่อไหร่ก็ก็เป็นบัญชีแบบ Official ถาวรเลยกดยกเลิกไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือความเสี่ยงนะถ้าคิดจะยกเลิก แล้วคิดจะไม่ทำก็ไม่ต้องมาเชื่อมอีกโอเคไหมหรือมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน แล้วก็ไม่ต้องเอากลับมาเชื่อมอีก นะครับโอเคไหมอันนี้คือข้อที่สี่นะข้อที่ห้าครับหลายๆคนบอกว่าถอนเงินไม่ได้อันนี้ผมผมปฏิเสธเลยผมถอนเงินทุกวันใครที่เข้ามาดูผมไลฟ์สดจะเห็นว่าผมถอนเงินทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นถอนเงินได้ปกติไม่มีผลอะไรนะครับ ข้อที่หกนะครับถูกเสี่ยงปิดบัญชี ต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆคนที่โดนปิดบัญชีถาวรจากการทำนายหน้าด้วย seller เนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่คุณเองเนี่ยนะครับผิดกฎนะ ไม่ได้เกิดจากการที่คุณสมัคร seller นะครับแต่เกิดจากการที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับ สมัคร seller ใช่ไหมครับพอเพื่อนๆสมัคร seller เนี่ยแล้วเพื่อนๆสมัครนายหน้าแล้วไปผิดกฎของนายหน้านะครับแบบ แบบที่คุณต้องถูกปิดบัญชีพอคุณถูกปิดบัญชีเกิดจากคุณผิดกฎชุมชนนะครับของการทำนายหน้า TikTok ไม่ได้เกี่ยวกับ seller นะอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ต้องเคลียร์ชัดก่อนนะการที่เราจะถูกปิดบัญชี seller หรือว่าถูกปิดบัญชีตะกร้าของ TikTok เนี่ยเกิดจากการที่คุณละเมิดนะครับคุณต้องมีการละเมิดถ้าไม่มีการละเมิดโอกาสที่คุณจะโดนปิดบัญชีถาวร ยากมากนะครับโอเคไหมนี่คือเรื่องของการ สุ่มเสี่ยงเรื่องของการโดนปิดนะครับ ทีนี้ข้อที่เจ็ดนะครับหลายคนบอกว่าถ้าเราสมัครด้วย seller เนี่ยมันจะไม่มีคนมองเห็นมันจะไม่มีเพื่อนนะครับไม่มีคนซื้อนะครับมีอะไรไม่มีค่า พี คิว พี อะไรต่างๆตรงนี้ผมจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าวันนี้เนี่ยคุณเข้าใจหลักการนำส่ง เอ ไอ นำส่งคลิปไปยังฟีดสาธารณะ ถ้าคลิปคุณเนี่ยคนลงไปแล้วคนสนใจคนหยุดดูครับ ต่อให้คุณมีผู้ติดตามศูนย์คนกำลังติดตามศูนย์คนก็มีคนซื้อ นะครับ เพราะ เอ ไอ นำส่งคลิปยังฟีดสาธารณะ เมื่อไปถึงฟีดสาธารณะมีคนหยุดดูคลิป คลิปคุณมียอดวิว มีโอกาสมียอดคำสั่งซื้อ เพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับคลิปวิดีโอครับ เข้าใจนะ นี่คือข้อที่เจ็ดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าสมัคร seller ไปนะครับ แล้วจะไม่มีค่าการมองเห็น จะไม่มี คิว พี คี อ่า P อะไร พี คิว พี จะไม่มี คนซื้อสินค้าไม่เกี่ยวเลยครับทำคลิปให้ดีนะครับ ยังไงก็มีคนซื้อถ้าเขาหยุดดูและเขาสนใจสินค้าของคุณ นี่คือข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ตอนนี้ ระบบของ TikTok เนี่ยไม่สามารถที่จะทำนายหน้าแบบการเชื่อมแบบ Marketing ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่ได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้นะว่านะครับคุณก็จะเป็นนายหน้าแบบ Official อย่างเดียวนะครับโอเคไหมต่อมาข้อที่เอ่อข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่ เก้านะครับ ตอนนี้หลายๆคนจะเจอสมัคร seller เสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะเขาเรียกว่า จะเอ่อมีทดลองร้อยอ่าร้อยแปดสิบวันถ้าผมจำไม่ผิดคือไอ้ตรงเนี้ยมันมันไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเราเราไม่ได้ขายสินค้าใน seller นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าข้อที่ข้อที่แปดกับข้อที่เก้าเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสเลยซีเรียสเรื่องของการทำทำคลิปอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือเก้าข้อคร่าวๆนะครับที่ผมเนี่ย รวมรวบรวมมาแล้วก็เท่าที่ผมรู้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับถ้าเพื่อนๆยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับก็ไปลุยทำนะครับข้อดีของการทำ seller เนี่ยแล้วเอามาทำนายหน้าอันดับแรกเลยที่ผมชอบคือมัน clean ช่องสะอาดนะครับไม่มีผิดกฎชุมชนนะครับพอคุณทำคลิปลงไปคลิปคุณเนี่ยถูกนำส่งไปยังฟีดสาธารณะเลยถ้าใครดูที่ผมสอนวิเคราะห์คลิปทุกคนจะเห็นว่าเราต้องการให้คลิปเราเนี่ยไปยังฟีดสาธารณะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปแลกเพื่อน กำลังติดตาม ปุ่มกำลังติดตามควรเป็นศูนย์ไม่มีคนเลยยิ่งดีเพราะ เอ ไอ จะได้นำคลิปส่งไปยังฟีดสาธารณะเมื่อ เอ ไอ นำส่งคลิปไปยังฟีดสาธารณะแล้วมีคนหยุดดูนะครับ โอกาสที่คลิปคุณเนี่ยจะเป็นไวรัลโอกาสที่คลิปคุณจะขายได้นะครับก็มีก็ขึ้นอยู่กับสินค้าด้วยใครที่ดูวิเคราะห์คลิปไม่เป็นนะครับก็ให้ไปดูในช่องของผมนะแล้วก็ฝากนะครับใครที่ไปแลกเพื่อนมานะครับอย่าลืมดูซีรีส์แก้กรรมช่องพังใครอยากขายได้ทุกวันฝากดูซีรีส์ขายได้ทุกวันนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของเรานี่คือ เก้าข้อนะครับที่เพื่อนๆควรรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสมัคร seller แล้วเอามาทำนายหน้านะครับยอมรับเงื่อนไขนี้ได้ไหมถ้ายอมรับเงื่อนไขนี้ได้ก็ลุย นะครับลุยเลยโอเคไหมอ่ะฝากแชร์ติดตามช่องยูทูบสาระดีๆมีที่ช่องนี้นะครับ